สวัสดีครับ มาแบบสุดไบมานะครับ พบกับ My-80 Bike rEALViEW ทุกครั้งที่เรามีการส่งมอบความสุขกันนะครับฮ่าฮ่า วันนี้นะครับก็ เตรียมตัวส่งมอบความสุขกันอีกแล้วนะครับ ก็ ในวันนี้จะเป็นจักรยานพับน้ำหนักเบาล้อ 16 นะครับ MiNT T3 นะครับ สีโครเมียมเงาแวบเหมือนกระจกเงานะครับ คันนี้เนี่ย ขอยืมพี่ก่อนนะครับ คันนี้เนี่ยคือไม่มีอะไรมากเลยนะครับกับ เขาเรียกว่าความต้องการของทางที่ลูกค้าเรานะครับ ก็สอบถามรถขนาดล้อ16 นิ้วมานะครับกับที่มีเกียร์น้ำหนักเบานะครับ ก็ ถ้าณตอนนี้เลยเนี่ยครับ ล้อ 16 นิ้วน้ำหนักเบาทำความเร็วได้ดี ครับเล็กเหมือนล้อ 14 นะครับใกล้เคียงล้อ 14 เอานี้ดีกว่า ก็ มีตัวเลือกเดียวนะครับก็คือ MiNT T3 นั่นเองนะครับเพราะว่า MiNT T3 แล้วจริงๆเป็นรถที่เป็นเฟรมสเกล 14 นิ้วนะครับแต่ว่าใส่ล้อ 16 มาจากโรงงานเลยนะครับ จุดเด่นของมินเนี่ยก็คือเรื่องของสีนะครับไม่ว่าจะเป็นสี two-tone ที่เป็น anodize หรือว่าสีเงาวิบวับที่เป็นสีชุบพิเศษแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวสีชุบพิเศษเนี่ยก็จะมี ค่าความพิเศษ 2,000 บาทนะครับ 2,000 นะครับนั้นตัวนี้ก็ราคาจะอยู่ที่ 14900 นะครับ คันนี้อย่างที่บอกว่าก็คือโจทย์มีแค่นั้นแหละ เล็ก 16 นิ้วเบามีเกียร์นะครับ ก็จบตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับให้ผมไปหยิบกล้องมาถ่ายใกล้ๆกันนะครับ ชวบ โอเค เรามาถ่ายใกล้ๆกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องไปโหมดปกตินะครับไม่ได้โหมดวายนะครับ เรามาดู สีพิเศษของมิ้นแบบใกล้ๆกันนะครับ เห็นเงียบผู้ชู2นิ้วไหมครับแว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 บนี่คือสีชุบพิเศษครับจะมีความเงาแวววับวิบวับนะครับ เอกลักษณ์ของมิ้นเลยก็คือเรื่องของ งานสีนะครับแล้วก็ เพลทยี่ห้อเขาอันเบ้งๆแบบนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายคนนะชอบ ไอโลโก้เพลทใหญ่นี่นะครับผมเองก็ชอบเหมือนกันนะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกจุดหนึ่งของมิ้นเลยก็คือเรื่องของชุดคอนะครับที่เป็นคอพับนอกแบบปรับขึ้นลงได้นั่นเองนะครับผม ในรถที่เราจำหน่ายมาเนอะหลายๆคันเนี่ย เรียกได้ว่ามิ้นเนี่ยเป็นตัวยืนเลยแหละที่ทุกรุ่นนะครับเป็นคอพับนอกแบบปรับสูงต่ำได้นะครับ สีมันโหแสบตานะครับ กวนลูกตาผมมากเลยนะครับ เคล็ดลับของความแรงของ MiNT T3 นะครับ มันก็อยู่ที่ล้อหลังของมันนี่แหละครับ คือ MiNT T3 เนี่ยอย่างที่บอกครับ มันเหมือนล้อรถ 14 ล้อ 16 อะนะ เฟืองท้ายเล็กสุดมันเป็น 9 ฟันนะครับ พอเราใส่จานหน้าโตๆนะครับ จริงๆ standard มาใส่มา 52 เนี่ย เพิ่มได้อีกนะ 60 ผมว่าก็ใส่ได้แหละ เพราะว่าเราเคยทำไปแล้วนะครับ มันก็จะเร็วโคตรๆเลยนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ย มากับยาง Kenda K Smart 16 คูณ 1.35 นะครับ เป็นยางที่ผ่านการทดสอบมาหลายรุ่นหลายคนและกับลูกค้าผมนะครับ 60 TPI Casting ตัวนี้การันตีความทนทานเลยครับว่าถ้ายาง 16 ซิ่งๆนะแต่ 305 นะ ตัวเนี้ยบอกเลยว่าทนสุดเท่าที่เคยใช้กันมาแล้วครับผม อันนี้ก็มาโซ่สีทองครับ โอ้โห แวววาวพราวแพรว บานพับตัวโยกก็เป็นสีทองนะครับ โอ้ อะไรมันจะน่ารักน่าชังปานนั้นนะครับ nameplate ก็คลิปทองอีกต่างหากนะครับ เรียกได้ว่า16 นิ้วเลี่ยมทองเลยดีกว่าคันนี้ครับผม แล้วก็มิ้นจะมากับชุดแต่งเครื่องโอคอกนะ แล้วก็ปลอกแฮนด์ ODI ครับ หรือเรียกว่า OD นะครับ ตัวนี้เป็นแบบรุ่นลายเรโทรนะครับ โอเค เดี๋ยวเฮียขออยู่หน้ากล้องบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นอย่างที่บอกครับล้อ16ที่เบาสุดๆ แล้วก็ขี่ได้เร็วมาก อัปเกรดจานหน้าได้โตมโหฬารมหัมต้าสุดๆนะครับ ก็ณเวลานี้ที่ผมทำคลิปเนี่ย มันหมดสต็อกแล้ว ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันครับว่าจะเข้ามาเพิ่มเติมเสริมทัพกันอีกทีเมื่อไหร่ แต่ตอนนี้นะครับ เราจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ อาจจะไม่เบาเท่าตัวนี้ แต่ว่าเกียร์เยอะดีนะครับเป็นรุ่น MiNT T9 นะครับ เดี๋ยวชี้ข้างบน นี่ครับเด้งๆนะครับ ข้างบนที่ผมชี้เนี่ยครับ ตัวนี้ก็มีพวกสี two-tone นะครับ ที่เป็น anodize แล้วก็สีชุบวิบวับแบบคันนี้ก็มีนะครับ ราคาก็ถ้าเป็นตัวสีธรรมดาก็อยู่ที่ 13900 นะครับ ส่วนตัวที่เป็นสีพิเศษก็ 159 นะครับ คันนี้ก็เหมือนกันครับ ค่าความพิเศษ 2,000 บาทครับผม โอเค ก็เตรียมส่งมอบความสุขแล้ว เดี๋ยวไปแพ็คแล้วครับผม พรุ่งนี้ก็ส่งกันนะครับ ใครก็ติดตามเพจ My-80 เนอะดูก็มีงานออกมาเรื่อยๆให้ดูกันนะครับ สนใจตัวไหนก็ทักกันมาได้นะครับ วันนี้เฮียไปก่อนครับผม สวัสดีครับ เตรียมส่งมอบความสุขวิบวับมุ้งมิ้งพรุ่งนี้นะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย